อ๋ออันนี้พี่อ๋อ
โดนดิควายเอ้ยวู้โดนขีดเส้นใต้
มีลูกทีม มีวาบา
เทพเจ้ากูล่วงไวจัดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย ฟิกไปจับแม่งเลยคุยอะเออแจกแน่เลยว่ะโดมแจกแน่เลยว่ะเล่นโลมไม่เป็นด้วยเย้ อ้าวเพียนมาโลมว่ะ
ขาดสัตว์
รวมไงวะ รวมไงวะรับกลางเดินเหรอกลางแล้วเดินใช่ปะ โคตรจิต อุ้ยอุ้ยใครโดน
กลางไวเข้าบัฟเนี่ย คนคู่เฮียไวอ่ะ
ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวมาใช่ปะได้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 
พี่ก็ skill ใส่
โอ้ย
creep ดิ
แน่เดี๋ยวพี่จะขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้เอาไว้
เปลี่ยน
ก่อน
สายเหี้ยเลยวะ
เฮีย skill ไงไอ้เดี๋ยวกูขีดขีดขีดเตอร์ตายเลยหล่นนะหล่นนะบอกเลยหล่น อีกเตอร์หล่นนะโดนขีดเส้นใต้หล่นนะ หล่นนี่หล่นนี่ หล่นไปดิหล่นไปดิหล่นไปดิ จะหล่นหมดแล้วเนี่ยดูดิดูดิ
มันเข้ามาก็ได้นะพี่มา
เป็นหัว
เออจะหล่นหมดแล้วเนี่ยจะหล่นหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยจะหล่นจะหล่นจะหล่น
ตายละ
จะหล่นนะ มันจะหล่นแล้วนะ
เหมือนผมมันไม่ยอมโชว์อ่ะ
โอ้เฮียลิกเตอร์อะไร ซ่าเหลือเกินวะซ่าเหลือเกินวะเฮ้ย
เฮ้ย
นี่เทพเจ้านะขีดไม่โดน เฮ้ยจะหล่นจะหล่นแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ได้อยู่คุ้ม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 
อ๋อมาทองวะ
คุ้มคุ้มสองแรกหนึ่ง หนึ่งแรกสอง ยีเล่นตัวไหนวะยีเล่นยีน่าเหรอ
อืม
ไปได้อยู่เนี่ยพี่
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขีดพี่ขีดแล้วพี่ขีดแล้ว
เอ้ยฮายาฮายาเจ็บจัดเลยพี่
ขีดแล้วขีดแล้ว ขีดแล้วขีดแล้วแบ็คแมนมา
เฮ้ยเชี่ยกูหลบ damage ไม่ได้เหรอวะ
ตายปะเนี่ยตายปะน่ะโอ้ย เข้าบุกเข้าบูมันดีกว่า
อ๋อมัน damage เวท
ไปอยู่
เข้าแล้วเข้าแล้วหายาได้ปะอุ้ยสวยจ้าระวังแบ็คแมนมาช่วยแล้วโอ้โห นี่มีจับนะ
ไม่ได้นะถอยนะครับ
เราด้วยเราด้วยรับด้วยไม่นะ
ไม่ได้
เฮ้ยพี่เทพเจ้าเวอร์อะไม่ตายแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่ ขีดแม่งเลยสัส
สวยครับสวย
ขีดสันตายฮะ
เออมันมามัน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 เออมันไล่ว่ะ ระวัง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 แต่มันส่องไปแล้วส่องไปแล้วมันส่องไปแล้วสวยจัดสวยจัด
ไม่ได้นะเนี่ย
อะไรของมันวะแบทมาแบทมาแบทมา
เยอะมาก
เฮ้ย
พี่วะ
มาจากไหนเนี่ยเฮียเอ้ยไม่ตาย
ไม่ได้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 ไม่ไหวไม่ไหว
เยอะมากมากมาก
พี่กลางได้นะพี่มาร์คแทงได้ปะ
ไม่ได้ละ
จินซิ่งมันตัดลบบัฟแบทแมนได้ปะ
รีก่อนขอรีก่อน
อ๋อเฮียมันดึงบัฟออกไอ้สัสเอ้ยเอาแบทแมนมา
ได้นะพี่ได้นะผมไปผมไปผมไปจริงนะ
มาเลยมาเลย
เอ้
มาอยู่
โอเคบัฟรีแล้วบัฟรีแล้วเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
ยฮายาไปเติมกลางแล้วเว้ย
ไปแบทมาจับแล้ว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 วู้
เอ้ยมันห้านะเว้ยกูไม่ต้องไปแล้วเว้ยกูจะเอาป้อมแล้วเว้ย
ขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรโหดโคตรโหดโคตรโหด
ถ้ากูตายก่อนพี่เบอร์อีกวะเนี่ยขนาดกู เป็นคนเปิดนะ
หล่น ตายคู่
กดเกิดมา
โอ้โหเจ็บคอว่ะ
เฮ้ยตายคู่ตายคู่
ไม่ได้ล่างอ่ะ ว่าบอกแล้วว่าไม่ไป
โอ้โห และมันชี้
เนี่ย
ไอ้ชิ
ด้วยนะ
ติดขี้เหรอ
บหาย
แรงน้อยสัส
ปาชี้เฉย
เอ้าเชี่ยถือคีฟถือ
เฮ้ยสวยกิบสวยกิบ
สวยสวย
คีฟเพื่อตายไปซะไอ้สัส
เอาละครับมาหลบหลบหลบ หลบไป <laughs> อะไรของอีกนิดวะนะ
เต็มที่น้องมันมันจะสวนแล้วน้อง
เฮ้ยหน้า โอ้ยหน้ามันดุจังวะ
หมดแล้วพี่ <laughs> ไอ้เอ้
ทางนี้ทางนี้กิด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 ทางนี้กิดทางนี้หันมาวะน่ะกำลังวิ่งไป
ย
โอ้ประขาดได้ปะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเห็นแบทแมนไหมเนี่ยพี่
จับอยู่จับอยู่จับแม่งเลยจับตัวนี้แหละ
<laughs>
จับมัวได้ซะ เอามังกรปะ ครับอันนี้เล็กกันเล็กเล็ก
บูมมันจะขึ้นบูมมันจะขึ้นพี่
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโห timing เวอร์แม่งโคตรโหด
แล้วจะมาพร้อมมันติ
เลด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 จะขึ้นอีกสิบห้าวิ
ได้จับไหมไม่จับไหมพี่
ไม่มีสิบสิบวิสิบวิ ขีดเส้นใต้ก็ไม่มี ได้มีท่าสอง
น่าติไปละแบทอะ
โดนขีดเส้นใต้ เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ด้านหลังด้านหลังมาเข้าครับมาเข้ามาเข้า
ถอยถอยถอยมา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 
อ้าวมันตายอย่างนั้นนะ จะตายแล้วนะจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นจะหล่นจะหล่นโอ้โห
พี่กิตเยน่าพี่ออกรองเท้าเกาะ work เหรอพี่
มาก็มันตัวแบบเล็กอะ
มันต้องออกเกาะ
อ๋ออันนี้พี่อ๋อ
โดนดิควายเอ้ยวู้โดนขีดเส้นใต้
ก็มีลึกมีแบทมีวาขาดคุ้มอยู่ละ คุ้มเหรอ
อืม
อันติแล้วอันติแล้ว
ก็มันคุ้มคุ้มเลยพี่แต่แบบ
ว้าวบนแตกแล้ว
พี่ไม่ค่อยโดนซีซีอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม
กิดกดทัน และไอ้กดออกกิด
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ออกลบพับดิปะกิด
โอ้เชี่ยเฮ้ย
ลบมันลบแบทแมนกับไอ้นี่ได้ไหมอะฟอร์ขาดได้ปะ
ถ้าเอารองเท้ากันซีซีพี่ตายไปแล้ว แบบนี้
อืม
กิดมันลบได้ปะ ของโรมอะลบพับลบบัฟแบทแมนกับวอลขาดได้ปะ
อะไรนะ
เปิดออกแมปเดียวพี่
ลบเหมือนจะลบมือไม่ได้นะ
เหมือนจะไม่ได้มั้ง
งั้นออกดีปะเนี่ยออกเปิดแมปปะ
ออกเอาปล่อยเปิดตาดีกว่า
พี่มาร์กอะ รู้เยอะกว่าเรื่องนี้
ยังไม่เคยเล่นโรมด้วยเอ้ยได้อยู่นะหน้าตรงหน้าสามสามสามก็ไหวสามก็ไหว เฮ้ยวาวาทางนี้วา เฮ้ยวาโดนเหรอ โอ้โหจับไม่ทันว่ะ
เทพเจ้าช่วยด้วย
เดี๋ยวไปตาเอาช่วยด้วยโอ้
ไปอยู่ไปอยู่
มา
ไอ้เหี้ย
ไม่วิ่งมาไม่วิ่งมาเอ้ยมันจะไปอยู่กูอะพี่
มาคนละทาง
เทพเจ้ากูล่วงไวจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยต้องเราเราต้องค่อยๆไปทางเดียวกันว่ะ
ได้
อันนี้ก่อนเอาอีจิตก่อนหล่นจัด
โอ้ย
เอ้ย
แบทแมนไม่มีอันตินะแบทไม่มีอันตินะกำลังไปตรงนู้นน่ะไปเล่นต่อ
เจ็บชิบหาย
เอ้ยเราได้ป้อมเยอะเออเอาอยู่เนี่ยเราเขานำอยู่ เปิดตาดีกว่าเฮ้ยโหโหดเกิน
แทงไม่โดน
ไม่ถึง
งานโหดจัดเลยได้กลางได้กลางได้กลาง มีจับนะมีจับนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยจับแม่งเลยสัตว์เอ้ย
เลยพี่
ดีนะดี จับว่า โอ้ยเหี้ยมาผิดทางว่ะกูละ มาผิดทางว่ะ
ลาก่อนเทพ
เชี่ยมาจากกูวะ
ชิบหายอะไรเฮียเอ้ยเทพ
เออนั่นนะ
เทพไปแล้ว
เทพว่ะเทพวาวอ่ะเทพเวอร์เทพวาว
ลอดช่องลอดช่องเฉย
เวลา
พี่มาร์คมีแทงวะพี่
อ่ามีครับเอาปะ
พี่ต้องเอาคนเดียวเลย
ไปได้ได้โหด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 ได้ป้อมได้ป้อมด้วยได้ป้อมด้วย จะจะ
โอ้โหยกูว่าแล้วไอสัตว์กูหามึงอยู่อีกหาย
โอ้ชิบหายแล้วอ๋อ
เทพครับทำไงดีครับเทพ
เดี๋ยวจับเลยมามากินมากินแล้วมากินมากินเชื่อเชื่อเชื่อพี่เร็ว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 กินข้าวแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
ได้ครับเทพ
จับแม่งเลยสัตว์เอ้ยเก็บระวังหลังให้แล้วโอ้โหโหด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 นะ
ตายสามตายก่อน
เฮ้ยมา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 
โหมากับเทพอ่ะลุมมันดิลุมมันดิ
เฮ้ยปู่แล้วป่ะ
เทพครับมีคนเล่นม้าแถวนี้ครับเทพ
ตีไม่เข้าหรอกตีไม่เข้าหรอกโหให้ตีเลยให้ตีเลยให้ตีเลยอ่ะให้ตีเลยอ่ะ
เทพครับมีคนเล่นม้าครับเทพ
ให้ตีเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยตายว่ะ
พี่ตายแล้วพี่เวอร์
เหี้ยเอ้ยมันตาย
ให้ตีเลยเฉย
เทพครับเมื่อกี้มีคนเล่นม้าครับเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกเกาะเพิ่มกูออกเกาะเพิ่มก่อน ออกเกาะเพิ่มแป๊บ
เมื่อกี้ใครทำพี่กูเมื่อกี้ใครทำ
เออเอาดีวะเอาหน่อยดีวะเออ
เมื่อกี้ใครทำพี่กู
ไอตัวนึงวะไอตัวนึง อันติเออ
แม่งเลยเฮียที่มึงทำเมื่อกี้
หล่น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 นะโอ้โหก็หล่นสวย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 
กูไอ้สัตว์เอ้ ย ที่มึงฆ่าเมื่อกี้พี่กู
โหดจริงโหด
เทพประจำทีมกู
เฮ้ยไม่มาร์กระวัง ไปทางนี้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 
เอาฆ่ากูไม่ได้มึงตายเลยนะ
จับแม่กินเบอร์เกอร์คิงเอาดิเอาดิเอาดิโอดิจับอยู่จับอยู่
อะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สกิลพี่ใจเย็น
รู้จักเอาเบอร์เกอร์คิงอ่ะเอาดิเอาดิวะ โอ้หนีไป
มันเห็นได้ไงวะ
เฮ้ย
หนีไป โอ้จับแล้วขีดได้แล้วว้ายไม่โดนเฮ้ยเอ้ย ตัวนี้แหละตัวนี้แหละเทพเจ้าเทพเจ้าวางหน่อยวางหน่อย เจ้าหมิ่นเทพเจ้าเหรอมาเทพเจ้าเหรอเทพเจ้าเหรอไอ้สัส โคตรโหดโคตรโหด
ตอนแรกมันเล็งพี่แต่พักมันเปลี่ยนเป้ามาหาผมไม่เห็นว่าไอ้มา
ไงพี่โหดไง
เทพครับทำไงดีครับเทพ
ไปไปไป ตามตามกิจตามกิจนี่นี่ตามเร็วมะ เคลียร์กลางแล้วเดี๋ยวไปรวมกับเพื่อนไงโหดปะโหดปะ จับให้เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
พี่มันรับกลางชัวร์เอ้ยตอนนี้มีมีตัวรับกลางพี่
เฮ้ยไม่รอเลย เอาป่ะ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 
ตายเลยเหรอพี่มาร์คแรงจัด
ฟิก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 ไปจับแม่งเลยคุยอ่ะเออ
เฮ้ยเบิร์ดแมนไอ้วะขวามึงอะไอ้วะ ตายหาไปแล้วมึงไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่โอ้โหดูให้อยู่ดูให้อยู่ขีดเส้นใต้
มันมันมันฟาร์มบูอยู่อะดิ เอาไว้ว่าเธอ
นี่ไงแบทมันอยู่แถวเนี้ยแบทมันอยู่แถวนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าแบทแมน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีจับมี
ไอ้บนบน
อยู่นี่มันอยู่นี่
จับมีจับมีจับอยู่เข้ามาดิ
โอ้ไม่ถึง
ใครทำกิจวะใครทำกิจวะ
เออแรงอยู่วะแบทแมน
ตายตายเอ้ยตายป่ะไม่ตายวะ
โนของกัน
กินเลยมีมีจับมีจับมันทำอะไรไม่ได้หรอก
ไม่ถึงว่ะไกลเกิน
กลาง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 
จับแม่งเลยสัตว์เอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเออทำอะไรเทพเจ้าวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครทำวาวะ
มันทำผมพี่ไอเนื้อย่างอ่ะ
เฮ้ยวาวไอ้สัตว์เอ้ย
กูกูพี่พี่ไปจับป่ะพี่เบิร์ด
ไม่มีไม่มีไม่มีห้าวิห้าวิห้าวิ
เอาป่ะป่ะป่ะเฮาวีเฮาวีเฮาวีเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจับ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 
ห้าวิ ห้าวิเหี้ย
เอาจับขีดเส้นใต้อะ
มาแล้ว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 
เอาดิเอาดิจับดิจับดิ
เตโซรูโดพี่เอาเอาพี่เวอร์
ตัวไหนอะ จะหล่นเลยเฮีย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ผมทำอะไรผมก็แค่บอกพี่จับมันดิ
มันจับกู เย้ยโหล่อกูไปตายหน่อยไม่ได้ซื้อของเลย ได้อยู่ ออกอะไรดีวะเหี้ย นี่หรอกปล่อย เฮ้ยชนะแล้วเนี่ยเร็ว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  ของปะ
ทำเวลาทำเวลาหน่อยเฮ้ย
ของปะของปะของปะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เคลียร์เคลียร์กับเอ้ยเอ้ยเฮียเคลียร์กลางอ่ะ มันมีก่อเกิดนั่นน่ะโอ้โหจับแล้ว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 
จับดิพี่จับดิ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 
แบทแมนแบทแมนแบทแมนอยู่นี่
จับแล้ว มาดิครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหมันแรงจังวะ พอดีเรามีป้อมกลาง
โอ้โห
เจ็ดวิมีจับอีกรอบนึง
พี่แม่งดักผมอ่ะเฮ้ยโหพี่หมีตายด้วย
โอ้ยเฮีย
โอ้โห หยาบจัด
แล้วแย่แล้วมันดัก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 
แรงเกิน
โอ้ยแบทแมนมาแล้ว
ต้องออก
อะไรครับ
กินได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดักขยาตรงนี้ได้ป่ะเดี๋ยวจับให้
เอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะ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 
จับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวย เชื่อคนโลกิโคตรโหด
แบทแมนแบทแมนพี่บอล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 
แบทแมนหลังแบทแมนหลัง
เว้ยอะไรอ่ะเว้ยถามจริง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 เฮ้ยถามจริง สองวิสองวิ
เอาเฮียอะไรของมึงเนี่ยเฮ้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 ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ตัด พี่เบอร์พี่ไม่ขีดเส้นใต้มองขาดให้ผมวะ
ขีดแล้วเมื่อกี้ขีดขีดลิกเตอร์ขีดลิกเตอร์เมื่อกี้ขีดลิกเตอร์ไว้
ดีป่ะพี่เว้ย
เตอร์ลิกเตอร์ติ
เอาแม่งเลยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ออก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 ไปออกไปไป
อะไรอะไรอะอะไรอ่ะ อะไรวะอะไรอะไร
หนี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 
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
อ๋อ บอกว่าเข้าเกมมาแล้วก็ได้ค่ะแต่ว่าแต่งตัวอยู่นะ
เอ้ ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเสียสละ หอดอยู่แล้ว หอด นี่ก็ต้องออกกดกูดา
แตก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 
ชอบเปิดชอบ
คอพี่ใช่
แล้วก็ผมอะ
คอพี่โคตรโหด
ระหว่าง
แต่กอพี่ยี่สิบคิวยี่สิบตัวโคตรโหด
เอาเอาป้อมล่างมาหรือว่าเอาดาร์กมา
ดาก่อนไหมเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไงมันเอากูไปละ
ทำไมมันเอาแต่วาวะ
เออคนเดิน
ปั๊มไก่
ไม่
มันรัวๆเลยพี่
เอามัน
ต้องปั๊มไก่อยู่แล้วเขาต้องปั๊มจุดอ่อนของทีมไง
ไก่เหี้ยอะไรสัส
ซ่าจังวะมันซ่าจังวะเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามตามวาเดี๋ยวตามวา
ติดตลกแล้วติดมันต้องเป็นเรื่องตลกมากป่ะฮะ
วามาเร็วมาเร็ว
พี่ก็พูดยาวพูดยาวไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย
มึงตลกเหรอ
กูต้องสั่น
วาร้องนะถ้าโดนถ้าโดนล้วงร้องนะร้องหน่อยร้องร้อง ครับ
อ่านตีไปแล้วนะ
มามาแปะว่าวมาแปะว่าว
มาแล้ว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 มา จับแม่งเลยสัตว์เลยขีดเส้นใต้เอาไว้ โดนไปดิ
มีตาดำกับไม่มีตาดำอันไหนดีกว่ากันห้า
ไม่มีผม
ขีดเส้นใต้แล้ว
ชอบผมชอบ
มาไปแล้วมันมาไปแล้ว
มาเอามา
สวย
มามึงคึกขนองเหรอ
โอ้หลัง
มึงคึกขนองเหรอมึงคึกขนองเหรอมึงคึกขนองเหรอ
พี่เบอร์พี่เบอร์เอาพี่พี่เบอร์
เพราะอะไรถามจริงถาม
โอ้ย
พี่เบอร์เอาพี่
จริงถามจริงขีดเส้นใต้เอาไว้มาดิเฮียมาดิไม่มีจับ
จับจับจับ จับเร็วจับเร็ว
ไม่มีจับไปแล้วขีดเส้นใต้ก็ตายแล้วเนี่ยเอาดูดิโอ้โหเลย
ผมไม่ไม่ผมไม่อยากได้ assist
โอ้โหไม่ต้องจับก็ตาย ที่ตัวกูโคตรโหดเลยว่ะ
มาเป็นเพลงเลย
ที่ตัวกูโหดจัดเลยว่ะ พี่โหดป่ะโอ
ที่สุดอะพี่จริงๆพี่ก็ผมพี่พี่พี่แปะแปะ contact ไว้ไงเดี๋ยวพี่เล่นใน rank บ่อยๆแต่พี่ก็มีแววโดนตึงไปแข่ง
จริงจริงต้องตั้งเป็น อี โว ส อี โว ส